มีโอกาสจังหวะฝนหยุดครับผม จัดการเคลียร์ งานที่ยังไม่จบครับที่ยังค้างคา อาการก็ ดินกับเปียกๆแล้วครับ สมทราย เป็นหิน สมดินเหนียว สมทราย มีทุกอย่างครับ ตีนเป็ดกับเที่ยวแก้ไขเบิดมือครับมื้อนี้ เปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่าไปจักสิหายบ่หายครับมันวูบ แล้วเบิ่งไส้ก็บ่ตันครับ เอาละพอละได้เล่าส่ำนั้นละ รถเราบ่แรงครับเบิ่งมันสิวูบอีกวูบอีกบ่ งานนี้เฮ็ดแต่ก่อนสงครามพู้นครับพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนสงคราม แต่ก่อนสงครามไทยเขมรพู้นครับ เพิ่งจะได้กลับมาทำอีกครับ สงครามรอบนี้เกิดขึ้นนะครับ เห็น ความบกพร่องหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง คือว่าล่ะครับ การสงครามมันก็มีกฎหมาย กฎหมายมีกฎระเบียบบังคับนะครับ แต่ว่าก็ ก็บ่ถือว่าผิดระเบียบเดะครับ ถ้าสมมุติว่าสิเอา อ่า เครื่องบินรบนี่ครับ ไปโจมตีเลย แต่ว่าอย่าโจมตีไอ้ ประชาชนครับ ให้โจมตีคลังอาวุธหรือว่ายุทโธปกรณ์ของคู่ต่อสู้ครับ อ่า ทำลายเลย เนาะ ซังว่าแม่นผมแท้ เขายิงข้ามมาใส่บ้านเราใส่เมืองเราปานนั้นน่ะครับ คันแม่นผมนี่ผม บ่อยู่ซื่อซื่อครับ ผมบ่ ผมบ่ให้อยู่แค่นี้ครับ ผมจะต้องเล่นพู้นล่ะครับ เอาหม้องจุดสำคัญสำคัญของเขาล่ะครับ เครื่องบินรบเรามัน มันหลายลำอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ถ้าจะพูดถึงเนาะ การคู่ต่อสู้ของเจ้าของนี่ครับ ด้อยกว่า แต่ว่าก็มาท้าทายอำนาจนะครับ ท้าทายอำนาจเรานะครับ รองกว่าเป็นสิบห้าต่อหนึ่งครับ อืม ถ้าพูดถึงนะครับ ถ้าเป็นภา ถ้าแม่นจั่งรบสมัยโบราณก็ว่า สิบห้าเอาหนึ่งครับ สิบห้าเอาหนึ่ง หมายถึงสิบ สิบห้าต่อหนึ่งครับ อ่า ศักยภาพต่างต่างทุกสิ่งทุกอย่างครับ ของเขาน่ะด้อยกว่าเราตั้งหลายขุมเลยครับ ตั้งหลายขุมเลย มาเฮ็ดหยามกันโพดเนาะ ยิงระเบิดข้ามมาแล้วมาตกใส่พื้นที่ชุมชนนะครับ แล้วก็บอกว่าบ่ได้ยิง ครับ หลักฐานก็มีเบิดครบทุกอย่างนะครับ คันแม่นจั่งผมนี่ว้าย เอฟ สิบหก มีเท่าใด Gripen มีเท่าใดขึ้นเบิดเลยสู เอาไข่ไปหว่านมันลงหั้นโลดหำพู้นน่ะ แนวตะเข็บชายแดนหม้องมันตั้งฐานทัพอยู่น่ะ บ่ต้องบินต่ำเด้อหำ บินสูงสูงพู้นน่ะ ส่องลงมา ระบบดาวเทียมครับ ส่อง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 เห็นแล้วก็ปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลงเลยครับ เป็นแผงกระดานไปเลย เอาให้นั่นไปเลยครับ เอาให้ถอยเลยครับ เออ สุดท้ายก็ไปปิดจ็อบที่พู้นแหล้วครับ บ้านผู้นำพู้นล่ะครับ บ้านผู้นำประเทศ จักสองลูกพอครับ แล้วก็ฟังคำโลดครับบัดนี้ว่าสิว่าแบบใด เออ ก็มารอกินข้าว รอท่าฟัง เอ่อ รอท่ารับโทรศัพท์เลยว่าสิเจรจาแบบใดครับ เออ <laughs> อันนี้ถ้า ถ้าจั่งความคิดแบบบ้านบ้านจั่งเรานะพี่น้องเนาะ คิดแบบนี้นะครับ บ่ผิดนะครับ บ่ผิด เพราะว่าเขาเป็นผู้เฮ็ดเราก่อนนะครับ เขาเป็นผู้ยิงก่อน เขาเป็นผู้กระทำก่อนนะครับ แล้วเป้าหมายของเราก็บ่ได้ไปโจมตี เอ่อ ประชาชนนะครับ บ่ได้ไปโจมตีชุมชนคือเขาครับ ก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์อยู่หม้องใดก็ทำลายตรงนั้นครับ อาจจะโดนประชาชน อาจจะโดนนั่นไปบ้างก็เป็นเรื่องของการสงครามครับ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ว่ากันไป แต่ว่ามุ่งหลักเราคือมุ่งทำลายคลังอาวุธนะครับ ทำลาย เอ่อ ตัดแขนตัดขาเขาอะครับ คู่ต่อสู้เขา โอ้ ถือว่าเป็นประเทศชาติที่ล้าหลังครับ ล้าการ การข่าวครับ ล้าการข่าว ล้าการ ไอ้ แบบล้าหลังครับ ชนเผ่าที่ล้าหลังครับ ล้าหลังในที่นี้หมายถึงล้าหลังในการศึกษาใน เอ่อ เขาเอิ้นว่า การพัฒนาข่าวสารนะครับ ล้าหลังข่าวสาร เอาข่าวที่มันเป็น fake news ข่าวที่เป็นนั่นมาลงนะครับ โดยที่ โดยที่บ่รู้เลยว่าคนธรรมดานี่ครับ คนแบบที่เขา เอ่อ นั่นนี่เขาเบิ่งออกเลยครับว่าเป็นข่าวปลอมนะครับ เป็น fake news เอามาปั้น แต่นะครับ ที่เขาเฮ็ดน่ะ เขาบ่ได้เฮ็ดตบตาชาวโลกครับ เขาตบตาประชาชนเจ้าของนั่นล่ะ ประชาชนของเขานั่นล่ะครับ เขาปิดตาประชาชนเขา แม้ตั้งแต่การเสียหาย แม้ตั้งแต่การ เอ่อ คนสูญเสียเท่าใดครับ เขาก็บ่รายงาน เขาก็บ่รายงานนะครับ เขาก็บ่บอกประชาชนเขา นี่ล่ะพี่น้อง ประเทศที่เป็นระบบ จะถือว่าเป็นระบบคอมมิวนิสต์ก็ว่าได้นะพี่น้อง เป็นคอมมิวนิสต์ล่ะไป ปกครองโดย คนคนเดียวนะครับ คนตระกูลเดียวครับ ของเรายังว่ามีการเลือกตั้ง เบิดเทอมเบิดวาระแล้วก็เลือกตั้งใหม่หาผู้ใหม่ครับ ผู้นี้บ่ได้ประท้วงออกไปเอาผู้ใหม่เข้ามา หรือว่าประท้วงบ่ออกก็เบิดเวลาวาระไปเทื่อละสี่ปีสี่ปีแล้วก็เลือกตั้งใหม่ครับ อ่า แบบนี้ มันเป็นที่ เป็นที่ เป็นความยุติธรรมนะครับเป็นความยุติธรรม ต่อการปกครองครับ เนี่ยตระกูลเดียวมาสืบทอดอำนาจเลย จากพ่อให้ลูกจากลูกให้พ่อไป ผู้รวย ผู้เจ้าของผู้นำนั่นรวยเอารวยเอาครับ